หาแล้ว เข้าป่าแต่เช้าอีกแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาหาดอกกระเจียว เบิ่งคุณ สวัสดีวันสงกรานต์ เข้าป่าแต่เช้าหาดอกกระเจียวคือเก่าครับมื้อนี้ครับ หาแนวอยู่แนวกินก่อน นี่ดอกงามๆเลย มากับแม่ออกค้ำอีกเช่นเคยอยู่ในป่า อยู่บ้านครับ ดอกกระเจียวกำลังพอดีงามๆพี่น้อง หาดอกกระเจียวอีกคือเก่านี่แหละครับ พี่น้องครับมื้อนี้ ครึมๆฝนแน่ ฝนกำลังสิตกเนาะครับเนาะ โอ้ ดอกกระเจียวกำลังเกิดได้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเคยกินแน่ อึ๊บ เอา ขึ้นนานออกแค่ละ นี่ ดอกกระเจียว เอาสิพ้อเลยนะครับผม เอาเบิ่งต้นมันซะก่อน ถ้าเห็นต้นมันเราก็จั่งเข้าหานะครับ นี่คือต้นมันนี่ จะเป็นใบแนวนี้ครับ นี่ครับ มันก็สิแตกซ้อนขึ้นมาจังซี่ นี่คือถือจังซี่ คือถือว่าเกิดแล้วนะครับ นี่ เป็นหน่อหน่อย มันก็จะขึ้นมาแนวนี้ครับ ประมาณนี้ครับ เป็นขึ้นตามต้นมันนะครับ หาตามต้นมัน เดี๋ยวผมจะจิ้มให้เบิ่ง จิ้มให้เบิ่งครับ นี่ จังซี่ก็กินได้ อันนี้ก็กินได้เด้อครับ นี่เด้อ นี่ครับ นี่ครับ ดอกใหญ่เด้ ดอกงามๆเนาะครับเนาะ ดอกใหญ่ๆเลย หอม หอมครับ ดอกกระเจียวอยู่ในป่าเนาะครับเนาะ หอมมากเลยครับ เก็บดอกกระเจียวครับ ทำแต่ตื่นพี่น้องจะสวง โอ้ย ดอกสวยครับ สวยมากเลยครับ ดอกนี้ครับ โอ้ สวยมากเลยครับ โอ้ ดอกนี้สวยมากเลยครับ ดอกนี้ครับ โอ้ ดอกนี้สวยงามมากเลยครับ ดอกนี้สวยงามเลย นี่ สีสวยครับ ดอกนี้ครับ สวยเลย ดอกใหญ่เลยครับ สองดอกครับ มีดอกหนึ่งครับ โอ้ เอาดอกนี้ก่อน ดอกใหญ่เลยครับ นี่ ใหญ่เลยครับ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ โอ้ สามดอกสวยๆ นี่ดอกแรก ปึ๊บ โอ้ จิ้มเอาครับ เอา สามดอกสวยๆครับ ครับ ดอกหนึ่ง พุ้นครับ ดอกหนึ่งใกล้ๆพุ้นครับ ดอกกระเจียวนะครับ ดอกใหญ่เลยครับ จั่วขึ้นมา นี่แหละครับ วิถีชีวิต หาอยู่หากินกันจั่งซี้แหละครับ พี่น้องเอ้ย นานออกเลยล่ะ วิถีชีวิตหาอยู่หากิน พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่พอได้กินเนาะครับเนาะ ป่าไฟไหม้ก็เกิดคือกันเด้อครับนะครับ อันนี้อยู่ป่าไฟไหม้ครับ เกิดเหมือนกันนะครับ หาอยู่หากิน ผม พี่น้อง พี่น้อง เห็นแล้ว แล้ว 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 นี่ มาอีก พออีกแล้ว เอา ปึ๊บ หนึ่งดอก อุ้ย มาจากที่ไหน เอา สอง สาม พอได้อยู่ พอได้กินครับ นี่ สามดอก โอ้ มันหมานครับ ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่
โอ้ย
ได้ทั้งเจ้า โอ้ เครื่องตาเลยครับ พุ่นนะ
ทั้งลุ่มอีกเด้
ตาแล้ว ทั้งลุ่มอีกบ่
เบิ่ง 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 ข้อยเห็นดอกนี่แบบงาม ข้อยก็ได้ไปไว้ทั้งลุ่ม ข้อยย้านมันเสีย
หาซื่อๆครับ แต่บ่อยากกิน กินเทื่อสองเทื่อก็ กินเทื่อสองเทื่อก็อันนั้นนะ งามบ่ แต่ว่าก็
งามบ่
หาไปฝากเขา
นี่ งามบ่
นี่ก็ได้ ถือว่าได้หลายอยู่ เอา แค่นี้ครับ พี่น้องครับ พอได้ลวกกินอีดอก
เนาะ
ตาเลยครับ มื้อนี้ครับ
4 โลเลยนี่ บ่ 4-5 โลเลย โลละ 50 นะ
เต็มตาเลยครับ มื้อนี้ครับผม เช้านี้ครับ ล้างดอกกระเจียวครับผม เพิ่งเก็บมาครับ แต่ดอกงามๆ โอ้ ดอกกระเจียวงามๆครับ
กระเจียวไฟไหม้ เจียวมันดำปุด
บ่ได้ไปเลาะมันก็ดอกสงกรานต์ เลาะอยู่โคกอยู่ป่านี่แหละ
ถ้าข้อยจะ ถ้าให้ข้อยเลือกไปหาดอกกระเจียวก็ไปน้ำสงกรานต์ ผมไปหาดอกกระเจียวดีกว่า
แต่ดอกงาม
มักหาซื่อๆ แต่ว่าบ่ได้มักกิน